วิกฤตที่สอนให้คิดถึงผู้อื่น โยมๆ ครับ ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ช่วงวิกฤตการณ์ที่ไม่คาดฝัน เรามักจะจดจ่ออยู่กับความทุกข์ของตัวเอง ความกังวลเรื่องปากท้อง เรื่องงาน หรือเรื่องอนาคต จนบางทีก็ลืมหันไปมองคนรอบข้าง อดสงสัยไม่ได้ว่า ทำไมในยามที่เราลำบาก เราถึงมองเห็นแต่ตัวเอง แท้จริงแล้ว ความทุกข์ที่แท้อยู่แค่ในใจที่คับแคบ เราถูกสอนให้เชื่อว่าในยามวิกฤต เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงครับ แต่หลักธรรมสอนให้เรามองว่า การที่เราสามารถคิดถึงคนอื่นได้แม้ในยามที่เราลำบาก นั่นแหละคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเมื่อเราเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น เราก็จะเห็นว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ และความทุกข์ของเราก็จะเบาบางลง การนำหลักธรรมมาปรับใช้ในยามวิกฤต ไม่ได้หมายถึงการให้เราไปแบกรับภาระของคนทั้งโลก หรือการไม่ดูแลตัวเอง แต่เป็นการมีสติในการรับรู้ความทุกข์ของผู้อื่น การแบ่งปันเท่าที่เราทำได้ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจ ความรู้ หรือแม้แต่รอยยิ้ม การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้จะช่วยสร้างพลังบวก และสร้างความผูกพันในสังคมให้เข้มแข็งขึ้น เพราะใจที่ให้ย่อมได้รับกลับคืน